เผยชีวิตหลังแต่ง ‘หนุ่ม อรรถพรภรรยาเปลี่ยนไป ‘หนุ่ม อรรถพร ทีมากร อดีตพระเอกมาดเข้ม ที่ผันตัวเป็นผู้กำกับชื่อดังควงอดีตดาราสาว ฝ้ายอรินรดา ภรรยามาเปิดชีวิตครอบครัวหลังมีทายาทน่ารักสองหนุ่มหล่อน้องอันดากับน้องอดัม ที่งานนี้หลังแต่งงานสาวฝ้ายก็อวบขึ้น แต่ทางด้านสามีกลับชื่นชมในตัวภรรยาหนักมาก โดยหนุ่มเผยว่าการเปลี่ยนแปลงหลังแต่งงานเรื่องเที่ยวสังคมเพื่อน ปาร์ตี้ทิ้งหมดเลยเลี้ยงลูก เราใช้ความรู้สึกสัญชาตญาณถึงเวลาอะไรควรไม่ควร มันจะบอกเราเอง ส่วนชีวิตพลิกผัน หลังมีครอบครัวของฝ้ายจากเคยติดเพื่อนมีครอบครัวแล้ว เราต้องเลือกครอบครัว เพื่อนจะมาหาต้องมาที่บ้านหรือนัดกินข้าว ก็ต้องมาแถวบ้านเท่านั้น เราไม่เคยคิดว่าแต่งงานกับพี่หนุ่มเร็วไป คิดว่าดีแล้วเพราะลูกจะได้โตเร็วๆ ภรรยาเรายังไงก็ต้องสวยดีที่สุด รู้สึกประทับใจคือแววตาครั้งแรกที่เราหลงรักเขา เรื่องชุดคอสเพลย์ไม่จำเป็น การกระชับรักคือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเยอะๆ สาวฝ้ายบอกว่าเคยหน่ายกับนิสัยหึงของสามี ตอนนี้ก็มีบ้างเป็นระยะระยะ ตอนเกิดเรื่องเราก็คุยกันไปแต่ละครั้งเคลียร์กันไปหมดแล้ว มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไม่ต้องหึง ไม่ต้องหวง ภรรยาสวยมากทุกวันนี้ก็อ้วนมาก ไม่เคยบริหารเสน่ห์ตัวเอง ไม่เคยใส่สายเดี่ยว นับวันยิ่งแต่งตัวไม่ดีลงไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะแต่งตัวด้วยซ้ำ หนุ่มบอกว่าถ้าจะให้ภรรยาผอมก็เพื่อสุขภาพดีกว่า เขามีเรื่องของสุขภาพเรื่องนั้นมากกว่า และก่อนหน้านี้เพิ่งจะโพสต์ครบรอบความรัก 10 ปีสำหรับนักแสดง ผู้จัดมากความสามารถ ‘หนุ่ม อรรถพร ทีมากร กับภรรยาสาวฝ้าย กับข้อความที่ว่าวันนี้ครบรอบ 10 ปีที่แต่งงานกัน เป็นวันที่เราตัดสินใจไปจดทะเบียนสมรสกัน จำความรู้สึกที่มีความสุขในวันนั้นได้ดี รักนี้ไม่มีเปลี่ยนจากวันแรก ที่รักกันและตลอดไปค่ะ ล่าสุดสาวฝ้ายได้เล่าสาเหตุที่ทำให้เธอหายไปจากหน้าจอและยอมรับว่าเพราะสิ่งนี้ทำให้เธอหน่อยหนักมากประมาณว่าไม่กล้าเจอคนขาดความมั่นใจตั้งแต่มีลูก อายไม่อยากออกกล้อง ออกสื่อถึงขั้นไม่กล้าลงภาพฝ้ายเข้าวงการตั้งแต่อายุ 15 ปี เป็นศิลปินฝึกหัดรุ่นเดียวกับเป๊กเปรม เป๊กผลิต ปามี่ แล้วก็ได้หันแสดงละคร จนกระทั่งแต่งงานกับพี่หนุ่ม แล้วก็หายไปจากหน้าจอเลย